สวัสดีกันนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวของลิซ่าอยู่ด้วยกันสองเรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือพ่อปีเตอร์ดูแลลิซ่าดีมากๆ เรื่องที่สองภาพลิซ่าอยู่ที่สนามบินกลับไทยวันนี้ใช่ไหม เราไปเริ่มต้นกันเรื่องที่หนึ่งเลยนะคะ การกลับมาปารีสรอบที่สองของลิซ่าในรอบนี้นะคะ มีพ่อปีเตอร์เป็นไกด์เป็นคนพาลิซ่าเที่ยวเมืองปารีสเรียกว่ารักจริงดูแลจริง ซึ่งพ่อปีเตอร์ก็เคยอาสาพาลิซ่าเที่ยวเมืองปารีสหลายครั้งแล้ว ซึ่งพ่อปีเตอร์นะคะเป็นผอของแบรนด์เซลีนแต่ทุกครั้งที่ลิซ่ามีโอกาสได้ไปที่เมืองปารีสนะคะพ่อปีเตอร์คนนี้จะดูแล take care ลิซ่าดีมากจริงๆ และการแต่งตัวในการไปเที่ยวครั้งนี้ของพ่อปีเตอร์และก็ลิซ่าบอกเลยว่าเท่มากๆ แต่สำหรับลิซ่าเท่อย่างเดียวไม่พอนะคะ ต้องบอกว่าน่ารักมากๆอีกด้วย และเราไปต่อกันเรื่องที่สองเลยนะคะ ก็คือภาพลิซ่าอยู่ที่สนามบิน กลับไทยวันนี้ใช่ไหม มีรูปของลิซ่าอยู่ที่สนามบินแล้วนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นการเดินทางกลับไทยในวันนี้ของลิซ่าและนี่นะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปีที่ลิซ่าจะบินกลับไทย และในวันนี้แฟนๆของลิซ่าอย่าลืมติดแฮชแท็กมีนาแล้วมีลิซ่าด้วย เพื่อเป็นการต้อนรับลิซ่ากลับไทยนั่นเอง และอย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะคะ ต้องเน้นความปลอดภัยของลิซ่าด้วย เพราะในเมืองไทยของเราด้วยสถานการณ์โควิด อยากให้ทุกคนเว้นระยะห่าง และร่วมกันติดแฮชแท็กเยอะๆ น่าจะดีที่สุดนะคะ เพราะการไปรับลิซ่าที่สนามบิน จะทำให้รบกวนผู้โดยสารคนอื่น รักลิซ่าก็ต้องห่วงความปลอดภัยของลิซ่าให้มากๆด้วยและการกลับมาครั้งนี้ของลิซ่าก็ขอให้ลิซ่าได้พักผ่อนเยอะๆ พักผ่อนให้เต็มที่ ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัว และขอให้แฟนๆของลิซ่าเคารพความเป็นส่วนตัวของลิซ่าและก็ครอบครัวของลิซ่าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็มาอัปเดตข่าวของลิซ่าแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปกันค่ะ